เครื่องนี้เป็นเครื่อง Dell นะครับเอ่อเป็นซีรีส์ เอ่อสามพันสี่ร้อย นะครับ มาซ่อมในอาการเปิดไม่ติดนะครับ แต่ว่าบางครั้งก็มีจังหวะที่มันเปิดติดได้นะครับ แล้วก็บางครั้งจะเปิดไม่ติดนะครับ ในอาการนี้ก็จะเกี่ยวกับระบบชุด BIOS นะครับ ที่ทำงานผิดพลาดนะครับทำให้ เมนบอร์ดเอ่อ เปิดไม่ติดนะครับ เพราะว่าระบบไฟทำงานผิดปกตินะครับ วิธีการแก้ไขก็ทำการแก้ไขตัวชุดไฟ BIOS ใหม่นะครับ เป็นการ เคลียร์มีเคลียร์ค่าให้ตัวเครื่องเนี่ยสามารถกลับมาใช้งานได้นะครับ นี่ก็ทาง Smile IT Service ก็รับซ่อมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น งานเปิดติดไม่ภาพเปิดไม่ติดหรือ
เอาขึ้นที่ไหนเอา
เอ่อเปิดติดตัดดับนะครับ อาการอื่นๆก็ลองเอามาให้ทำการเช็คดูก่อนได้นะครับ ทางร้านก็มีทั้งหมด สิบ สาขาด้วยกันนะครับ สามารถเข้าไปดูตำแหน่งหน้าร้านบนหน้าเว็บไซต์
เมื่อเช้าจำพวกแอปเปิลไอดีอะไรไม่ได้เลยใช่ไหม
Smile IT Service ได้เลยนะครับ